เวลาอาหารแมวเลียของเด็กๆนะคะ ตัวที่กินเป็นกินเก่งก็จะ ก็จะเลียแล้วก็รูด ตัวที่กินไม่ไม่รู้วิธีกินก็แค่เลียอย่างเดียวก็ไม่ทันเพื่อน
กินเลย
ให้เพื่อนตัวที่กินตะเก่งหรือว่าตะกละก็จะไปแย่งของเขากินหมดเลย มาดูคลิปกันแล้วกันค่ะ ตามคิวตามคิวตามคิว ตามคิวตามคิวตามคิวอ่ะ ให้พอก่อน ให้ก่อนให้ก่อน เอาละ ได้ถอยก่อนให้มาม่ากิน น่าถอยก่อนลูก เอามามา ไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่งเอามา โอ้ยมาม่าไม่ได้กินเลย คนอื่นเขารูดหรอมาม่าทำไมเลียหมูแฮมมันรูดรูดนะ เก่งเก่ง โคล่าชอบแย่ง โคล่าพอก่อนให้คนอื่นกิน หมูแฮมด้วย เพิ่งเพิ่ง กินยำ อ่ะโคล่า โคล่าชอบรูดหมดซองนะเนี่ยไปเหมือนกัน เอามามา อ่ะหมูแฮม กัดมือมา ยำ อืม